วันทั้งเจ็ด
เกิดกำลังวันทั้งเจ็ด
กำลังวันทั้งแปด
กำลังวันทั้งแปด
กำลังวันทั้งเก้า
กำลังวันทั้งเก้า
รวมเป็นดาวนพเคราะห์
รวมเป็นดาวนพเคราะห์
ทั้งเก้าดวง
ทั้งเก้าดวง
จึงสร้าง
จึงสร้าง
10 ปี ในหลอดในราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎ สิงห์กันตุลพิจิกธนู มังกรภุมมินต้องรักต้องจำต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวกลางต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดๆขอให้คุ้มเสนียดจันไร เดี๋ยวให้หลวงพ่อเจิมแล้วแป้งเจิมพระเจิมแป้งเจิมหลวงพ่อ สาธุสาธุ ขอความสำเร็จจงเกิดขึ้นที่วัดเตว็ดในที่โพสต์ของที่ แก้วพระจุฬามณีเจดีย์สถานเป็นที่ไหว้ที่สักการ กุสารสัมปันโน อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ยับไปตรงยับไปตรง
ซ้ายซ้าย
ตรงแล้ว ตรงแล้วตรงแล้ว
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระภูริทัตโตวินโยด้วยศีลบารมีพระชินสี
ใช่ของเขาไหมเนี่ยอันเนี้ย
ใช่แม่ใส่เลยลองเยอะ
หน่อยหมดตรงไหมตรงยังโอเคได้แล้ว
อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
ระวังระวังบนด้วย
พุทโธภควาติ
ดึงล่างออกเลยดึงล่างด้วยอะไรติดๆอ่ะดึงออกด้วยดึงตุ่มออกด้วย
สันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปะโนสาธุรวยรวยรวย สาธุสาธุ สาธุ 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 สา ไปแบ่งกันไปแบ่งกันไป
นี่พ่อลูกโอ้น้ำมันเนี่ย นี่นั่ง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 